แล้วกันมันมีนิทาน ที่เป็นประวัติของพระเถรีหรือว่าพุทธสาวิกาผู้สำคัญในพระพุทธศาสนาผู้หนึ่ง ก็คือพระนาง ชื่อว่าพระธรรมทินนาเถรีนะพระธรรมทินนาเถรีเนี่ยเล่าเป็นเจ้าเมืองราชคฤห์ เมื่อเราเจริญไว้แล้วเราก็ได้เป็นภรรยาของท่านวิสาขะเศรษฐีผู้เป็นเซียวหักสหายเกลอของพระเจ้าพิมพิสาร วิสาขะเศรษฐีเนี่ยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเทือตำอิฐ พร้อมกันกับพระเจ้าพิมพิสารและก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่มื้อนั้น ต่อมาบัดนี้มื้อหนึ่งท่านเศรษฐีได้รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุอนาคามีผล ปกติพระอริยบุคคลระดับอนาคามีเนี่ยเพิ่นสิละความต้องการทางเพศได้แล้ว เมื่อนั้นนางธรรมทินนาบ่ฮู้ว่าสามีเนี่ยบรรลุอนาคามีผลแล้ว เมื่อเห็นสามีกลับมาฮอดบ้านก็ยืนอยู่ตั้งหัวกันไดและก็เยินมือส่งให้หมายสิให้ผู้เป็นสามีเนี่ยเกาะเกี่ยวแขนว่าซั่นไป ปรากฏว่าสามีบ่เกาะเกี่ยวบ่เว้าบ่จาอีหยัง ก็เลยสั่งความสงสัยให้แก่นางหลาย เมื่อสามีรับประทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนางก็บ่สบายใจ คิดว่าเอ๊ะเฮาเฮ็ดอีหยังผิดบ่ สามีเพิ่นจึงโกรธเพิ่นจึงเครียดเฮาเพิ่นจึงบ่ปากบ่เว้าเพิ่นจึงบ่หัวซ่าบ่เยื่อใยนำเฮาว่าซั่นไปเราก็บ่สบายใจแล้วเนาะแม่ผู้เป็นภรรยาเห็นสามีมีอาการแปลกๆก็คิดว่าเอ๊ะเฮานี่เฮ็ดอีหยังผิดบ่สามีจึงโกรธจึงเครียดจังซี่ก็เลยสอบถามเบิ่ง เมื่อท่านวิสาขะเศรษฐีผู้เป็นสามีอธิบายให้ฟังถึงสาเหตุที่บ่แตะต้องกายของผู้เป็นภรรยาเนี่ยและก็บอกว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถ้าแม่นว่าเจ้านี่ประสงค์ทรัพย์เท่าใดจะให้รับเอาไปตามใจชอบและก็กลับไปครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมซะว่าซั่นไป นางธรรมทินนา พอได้ฟังผู้เป็นสามีคือวิสาขเศรษฐีเว้าจังซั่น ก็เลยบอกผู้เป็นสามีว่าเอาถ้าจังซั่นเนี่ย ฉันสิขออนุญาตไปบวชเป็นภิกษุณีเด้อว่าซั่น ผู้เป็นสามีคือท่านวิสาขาเศรษฐีก็อนุญาต และก็เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เป็นภรรยาวิสาขาเศรษฐีก็เลยขอพระราชทานว่อท่องจากพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยแห่นั่งรอบเมืองยังสมเกียรติสมฐานะ เมื่อนางธรรมทินนาบวชแล้วก็ลาอุปสาอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมในป่าซึ่งอยู่ทางเมืองบ่ดนบ่นั่นนั่งก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทา เมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วพระธรรมทินนาเถรีก็กลับมาโปรดอดีตสามีและก็ญาติมิตร จึงไปบิณฑบาตทางบ้านเดิมของตน วิสาขาเศรษฐีอดีตสามี พ่อเพิ่นแล้วก็เลยนิมนต์ให้ไปสันภัตตาหารในใจก็คิดว่า ธรรมทินนานี่คงอยากสิศึกษาลาเพศนอนจึงกลับมาเยี่ยม บ้านเยี่ยมเฮือนในตอนนี้ วิสาขะเศรษฐีก็เลยลองถามปัญหากับพระเถรี พระเถรีก็ตอบได้อย่างถูกต้องและก็แจ่มแจ้งจนวิสาขะเศรษฐีเบิดปัญญาที่สิถามต่อก็เลยได้ฮู้แน่ว่าพระเถรีเนี่ยได้บรรลุพระอรหันต์แล้วเกินวิสัยที่อนาคามียังตนสิหังยังฮู้ได้ จึงมีความยินดีอย่างยิ่งและก็เว้าอนุโมทนาในความก้าวหน้าในธรรมของพระเถรี เมื่อวิสาขะเศรษฐีเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและก็ทูลเรื่องที่ตนได้สนทนากับพระเถรีให้ทรงทราบพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสรับรองว่าเป็นจริงตามนั้นและก็ตรัสบอกว่าผู้ใดบ่มีความกังวลในอดีตปัจจุบันอนาคตเฮาตถาคตเอิ้นผู้บ่มีอีหยังนั่นล่ะว่าเป็นพราหมณ์ พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระธรรมทินนาเถรีในตำแหน่งเอตตะคะทางด้านธรรมกถึก ผู้มีปัญญาเฉลียวสลาดแสดงธรรมใหญ่ยังแตกฉาน พระเถรีจึงเป็นแบบอย่างที่ดีควรยึดถือเป็นแบบอย่างนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่นเล่าเพิ่นเว้าตั้งแต่โบราณเนาะเป็นเรื่องของการเล่าประวัติว่าแม้แต่แม่ยามแม่ยิ่ง ก็บ่ธรรมดาดอกสามารถที่สิบรรลุธรรมได้ แม่ยามแม่ยิ่งก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้คือกันเพิ่นก็บอกแก่งสัตว์นี่ก็เป็นเรื่องชาดกญาติโยมสุปุโตคอนเป็นเรื่อง ประวัติของพระเถรีชื่อว่าพระธรรมทินนาเถรีเห็นบ่ล่ะญาติโยม ตอนเป็นฆราวาสญาติโยม เพิ่นก็โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่ล่ะได้ อยู่กับวิสาขาเศรษฐีปรากฏว่าวิสาขาเศรษฐีเพิ่นได้ฟังธรรมได้เป็นพระอนาคามีตอนเป็นฆราวาสว่าซั่นไปบ่เยื่อใยใยดีกับผู้เป็นภรรยานางธรรมทินนาเราก็บ่ยอมคือกันเราก็ลาออกบวชคือกันนั่นเห็นบ่ล่ะญาติโยมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่ปู่เนาะเพิ่นก็เล่าเป็นประวัติ เป็นประวัติที่จริงประวัติเพิ่นยังมีอีกหลายเด้แต่ว่าก็นี่ล่ะล่องฟังไปล่องหินตรองไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปจังซี่ล่ะเนาะเฮาก็สิได้ฮู้ว่าแต่ละผู้แต่ละคนจะมีประวัติความเป็นไปเป็นมาของชีวิตการใช้ชีวิตการอยู่คล่องบ้านคล่องเรือนจังซั่นนะชีวิตมันจะเป็นจังซี่ล่ะมีหยังหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องทบทวนอยู่โดยสม่ำเสมอจังซั่น